สวัสดีค่ะเตี่ย อ่า สอน เตี่ยเล่นอคูเลเล่แบบง่ายๆแล้วกันนะคะ มัน ง่ายๆค่ะ คอร์ด C เป็นคอร์ด basic คือช่องมันจะเป็นสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่ช่องหนึ่งสองสามสี่ไล่ลงมาเรื่อยๆช่องสายที่หนึ่งช่องที่สามนี่นะ จะเป็นคอร์ด C ซึ่งเขาจะใช้กันประจำแล้วก็ ช่องอ่าสายที่หนึ่งช่องสองสายที่สองช่องที่สามแล้วก็สายที่สามช่องที่สองจะเป็นคอร์ด G อย่างนี้ นะคะก็คือจะมีอันนี้อันนี้นี่คืออันนี้อันนี้แล้วก็อันอันอันนี้นี่นี่นี่ ก็จะจับนี้นี้นี้อ่าแล้วก็นิ้วนี้จับนี้อ่าอย่างนี้นะคะ เป็นคอร์ด G อันนี้คือ C นะคะ แล้วก็อีกอันนี้ก็คือ F F ก็จะเป็นสายที่สองช่องที่หนึ่ง อย่างนี้ นะแล้วก็สายที่สี่ ช่องที่สองอย่างนี้นะคะเป็น F แล้วก็จะมี E minor E minor ก็จะเป็น สายที่หนึ่งช่องที่สอง สายที่สองช่องที่สามสายที่สามช่องที่สี่อย่างนี้ E minor เขาจะใช้กันประจำ เอาง่ายๆเลยเตี่ย เคยได้ยินเพลง กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมไหม เขาก็จะใช้มีมันจะมีคอร์ดท่อนฮุกมันจะเป็นคอร์ด F แล้วก็ G แล้วก็ E minor แล้วก็ A minor A minor เนี่ย เตี่ยแค่ปล่อยมือก็ได้ A minor ดีดลงธรรมดาก็เป็น A minor มันจะเล่นแค่นี้เดี๋ยวหนูลองเล่นให้ฟัง อ่า ก็ เอามือจับไปที่ F นะคะ สายที่สองช่องที่หนึ่งแล้วก็สายที่สี่ช่องที่สองเป็น F นะ มันก็จะออกทำนองอ่ะเดี๋ยวก่อนบอก pattern ก่อน pattern คือการดีดดีดมันก็จะเป็นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ทำไมนะลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็เป็นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนแล้วลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง อ่ะ ลองเล่นดูนะคะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหม G ยังรอเธอเสมอ E minor ทุกครั้ง A minor ที่ซ้าย ไม่อยากมีชีวิตอ่ะอย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็วนต่อไปไม่อยากมีชีวิต อ้างว้างอีกต่อไป ต อ๋อมันทนไม่ไหวจริงๆโอเคก็ต่อไป ก็ ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าถ้า คือลองหัดดูเตี่ยใน YouTube มันมีสอน ง่ายๆค่ะเราก็แค่จับพวกจับ C ให้ได้ จับ G ให้ได้อย่างนี้จับ F จับ E minor แล้วก็ basic pattern ก็คือลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แล้วก็ ลงแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมีลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลง มีสองแบบที่ที่ง่ายๆนะคะที่เขาใช้กันปกติธรรมดา ที่ ส่วนใหญ่น่าน่าจะง่ายที่สุดสำหรับเตี่ยที่น่าน่าจะลองเล่นอย่างนี้ก่อนเนาะ โอเค ก็ เอาทีละนิดแล้วกันเนาะเพราะว่า อยากเห็นเตี่ยเล่น ร้องอ่าเล่นอคูเลเล่แล้วก็ร้องเพลงภาษาไหหลำ <laughs> โอเคครับไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังมาอัดใหม่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ